เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อ เสร็จแล้วสวยจังเลยเท่าไหร่คะเนี่ย
ข้างนี้งานปั้นนะคะ งานปั้นจะแพงนิดนึงค่ะสองร้อยห้าสิบส่วน
สองร้อยห้าสิบ
ส่วนนี้ฝั่งนี้งาน paint
งานเพ้น
ค่ะร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท รวมสองข้าง
สี่ร้อยบาทค่ะ
สี่ร้อยบาท ทำแค่ครึ่งชั่วโมง
ถูกค่ะ
ได้เงินสี่ร้อยบาทแล้วเหรอคะ
ถูกค่ะ
โอ้โห สวยไหมคะคุณผู้ชม สมราคามากเลยค่ะ แค่อ้อแอคนเดียวก็สี่ร้อยบาทแล้วค่ะ ลองคิดดูสิคะ ถ้าวันหนึ่งมีลูกค้าสักสิบคน รายได้จากการทำเล็บของคุณนกก็สี่พันบาท
หมื่นห้าบวกค่าคอมก็
นี่ยังไม่รวมรายได้จากการสอนนะคะ รายได้ดีแบบนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้คุณนกทิ้งงานประจำ ทิ้งเงินเดือน สองหมื่น มาทำอาชีพนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทั้งๆที่ไม่มีความรู้เรื่องทำเล็บ และไม่ชอบทำเล็บ แต่เมื่อเห็นสิ่งจูงใจ ทำให้เธอต้องไปเรียนเพิ่มเติมในสถาบันชั้นนำ และออกมาเปิดร้านเป็นของตัวเองจนถึงทุกวันนี้ จากคนที่เป็นหนี้ชีวิตติดลบ ตอนนี้เธอบอกว่ามีทุกอย่างเพราะทำเล็บนี่แหละค่ะ รายได้ก็ <laughs> หลักแสนต่อเดือนเองค่ะ
เริ่มจากเราเนี่ยเข้าไปทำเล็บที่ร้านแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เห็นว่าคนไม่เข้าเยอะจัง แล้วก็เด็กพนักงานทำไมเยอะจังอย่างเงี้ย เราก็เลยถามว่าเนี่ยน้องได้รายได้เท่าไหร่ น้องก็บอกว่าเขาได้เดือนละหมื่นห้าไม่บวกค่าคอม แล้วก็อู้นักเรียนพนักงานห้าคน
ได้คนละหมื่นห้า
แล้วคนละหมื่นห้าเราก็คิดว่าเจ้าของน่าจะได้มากกว่านั้นค่ะเราก็เลยถามดูว่าเออได้รายได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยรู้ว่าเขาได้ประมาณสามแสน
อู้ต่อเดือน
ต่อเดือน
อ
เราก็เลยืตาโตเลย
ม ตาโตเลยก็เลยมา
ไปเรียน
ตอนนี้วิวัฒนาการของการทำเล็บถือว่ามาไกลมากๆค่ะ จากเดิมที่เราเห็นแค่ทำความสะอาด ทาสีเล็บ ค่าบริการไม่ถึงร้อย ตอนนี้มีทั้งแบบเพ้นท์ แบบปั้น ต่อเล็บปลอม ต่อเจล ต่ออะคริลิก ซึ่งทางร้านก็จะมีลายตัวอย่างให้ลูกค้าเลือก ส่วนราคาก็ไต่ระดับจากความยากง่าย ตั้งแต่หลักร้อยบาทจนถึงหลักพันบาทค่ะ ตอนนี้ที่นี่ยังเปิดสอนอาชีพเพ้นเล็บให้กับคนที่สนใจไปประกอบอาชีพด้วยค่ะ ราคาสอนเริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย บาท ห้าพันห้าร้อย บาท และ เจ็ดพันห้าร้อย บาท เรียนแบบไม่จำกัดชั่วโมง คุณนกบอกว่านักเรียนที่มาเรียน มีทั้งเปิดร้านเป็นของตัวเอง เรียนเพื่อไปเปิดร้านที่ต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งมาเรียนไว้ทำเล็บให้ตัวเองก็มีค่ะ นี่เลยค่ะนักเรียนของเราคุณอะไรคะ
มีนาค่ะ
คุณมีนามาจากที่ไหน
จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เพชรบูรณ์เลยเหรอ มาเรียนไกลมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม แล้วเรามาเรียนหลักสูตรอะไรคะเนี่ย
หลักสูตรเพ้นเล็บค่ะ
หลักสูตรเพ้นเล็บ
ใช่ค่ะ
อืม ทำไมถึงมาเรียนเพ้นเล็บคะ
ก็ชอบค่ะ มันคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงามอะค่ะ ชอบชอบในสิ่งนี้ อยากทำให้คนอื่นสวยค่ะ
ตั้งใจจะไปเปิดร้านที่ไหน
ที่ต่างจังหวัดเลยค่ะ ที่เพชรบูรณ์ค่ะ
อื
ก็มีแค่ร้านเดียวตอนนี้ก็เลยคิดว่าเป็นอาชีพใหม่ที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
ม สำหรับคนที่สนใจทำอาชีพนี้ คุณนกแนะนำว่าให้เริ่มลงทุนน้อยๆ เลือกทำเลค่าเช่าไม่แพง แล้วค่อยขยับขยาย งานบริการแบบนี้จะอยู่ได้ด้วยลูกค้าประจำ อาศัยการบอกปากต่อปาก และที่สำคัญเป็นอาชีพขายฝีมือ ถ้าทำดีทำสวยโดนใจลูกค้า ยังไงก็อยู่ได้แน่นอนค่ะ ดูสิคะทำเล็บแค่ครึ่งชั่วโมงก็เปลี่ยนเด็กสาวกระโปโร เป็นไฮโซหน้าใส แล้วอาจจะทำยังไงดีล่ะ จะซักผ้าก็ไม่ได้เดี๋ยวเล็บเสียจะล้างจานก็ไม่ได้ จะกวาดบ้านก็ไม่ได้ จะทำกับข้าวก็ไม่ได้อะอุ้ยจะทำยังไงดีอะเนี่ย